หนทางสู่ความลำบากนั้นแสนสบาย หนทางสู่ความสบายนั้นแสนลำบาก อยู่ที่คุณเลือกครับว่าคุณจะทำหรือไม่ทำ สวัสดีครับผมแรมจากช่อง RamRam Go ครับ เพราะชีวิตดีเริ่มจากการแบ่งปัน วันนี้ผมหยิบหนังสือ หนังยางล้างใจของคุณวิสูตรแสงอรุณเลิศนะครับ ปี สองห้าห้าเก้า นะครับ เป็นหนังสือที่ผ่านมาแล้ว เก้า ปีนะครับ มีอยู่สามเรื่องด้วยกันครับที่ผมอยากจะแบ่งปัน หนึ่ง เราควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ แต่เราควบคุมการตอบโต้ได้ ก็เป็นเรื่องของการใช้สติครับ แล้วก็พื้นฐานอารมณ์ของเรานะ ถ้าสมมติว่าเรามีพื้นฐานของความคิด พื้นฐานของการใช้อารมณ์ที่ถูกต้อง สองครับ เป้าหมายที่ทำเพื่อคนอื่นเร้าใจกว่าเสมอ ตรงนี้ครับก็เป็นมุมมองหนึ่งของผู้เขียนนะครับ เขาบอกว่าเราอาจจะเริ่มทำจากเรื่องเล็กๆน้อยๆง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากนะครับยกตัวอย่างเช่น การแยกขยะหรือว่าการไม่รับถุงพลาสติก สาม ความเงียบคือเพื่อนที่ดีมากๆของมนุษย์ ทุกวันนี้ครับเรากลัวความเงียบครับ เรามีสิ่งเบี่ยงเบนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือโซเชียลมีเดียนะครับ เราก็พยายามที่จะหาเสียงหรือบางสิ่งบางอย่างครับ เข้ามาถมใส่ความเงียบ มันเลยทำให้เราไม่ไม่ได้มีเวลาค้นหาตัวเอง ฟังเสียงตนเอง หรือว่าฟังเสียงธรรมชาติเสียงที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ก็สำหรับผมมีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ